สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาเร็ว
เสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผม วันนี้ก็เสี่ยท็อปครับ มาขอลองเจ้ายักษ์เขียวของเราครับ
เดี๋ยวจะลองก่อน เดี๋ยวถึงจะเปิดดูอย่างอื่น
เดี๋ยวพาเสี่ยท็อปลอง เอาว่ามันมา
มาแล้ว
เอา
มาไปเถอะ บ่ได้ มันเฮ็ดได้เลย ทั้งโหลดทั้งอันนี้ได้ ทั้งไทยได้ ฮะ เอ๊ะ
เอาวะนี่ เดี๋ยวมาดูเสี่ยท็อปลองครับ มืออาจจะสั่นๆหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่าเริ่มหิวข้าวแลงแล้วครับ เจ้าจะม้างห้องน้ำใหม่เราเด้อ ลองครับ พูดนะ พูดนะ โอ้ย ว่าพี่น้องสร้างเอียวอะ เสี่ยท็อปลอง รถผมยังไม่ได้อัดจาระบีนะครับ นานนานหลายเดือนแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ออกงานพี่น้องนะ ดูลีลาของเสี่ยท็อปนะครับ แหม พ่อน่ะ พ่อน่ะ เอ้ย แกนี่ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ พ่อน่ะ ว้า จัดนะพี่น้องนะ สำหรับผม ผมว่ามันไวดีนะพี่น้องนะ คันนี้ เป็นมาร์คไฟเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ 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 พูดน่ะ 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 โอ้ย จวดขนาดวะ นี่บดอัดเรียบร้อยครับ บดอัดพื้นที่ให้ปลาเราเนาะพี่น้องเนาะ บดอัดเรียบร้อย โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเสี่ยท็อป ขุนแผนสารคามครับ ฉายาของเขาเนาะ ใครไม่รู้จักนี่เชยครับ นี่อ่ะ นี่ ปั่นแท็กครับปั่นแท็กครับ เนี่ย สุดจัดทั้งแกนะ บุ้ย ลีลานี่จวดจัดครับ พวกน่ะ ที่ไปเศร้าของน้ำปลาเราเด้อเจ้า ดูกันห่างๆเลยนะพี่น้องนะ พื้นที่อันตรายครับ พวกน่ะ นี่ แกนี่ลีลาแกนี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง เจ้าถืออันนี้เนี่ย มือไว้สั้นไหม เออ พูดอ่ะ เดี๋ยวเราพอแกลองเสร็จเดี๋ยวเราจะมาถามว่าความรู้สึกเสี่ยท็อปว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าผิวไหมหรือยังไง รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับคันนี้ เอวนี่ไม่ต้องถามครับไม่มีขยับครับคันนี้ พูดนะ
ตะวันดีขึ้นมานี่ถือหน้ากระจกเลย
นะเป็นจะได้เจ้าคือล่องโดนเนี่ย
โว้ถือใจแห้ง
ฮะ โอ้
คอนโทรลกับฟิต
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
คันสมมติว่าความรู้สึกเนี่ยถ้าเราดึงดินมา
อ่า
เหมือนเขี่ยดินเนาะ
อ่า
ตวัดปึ้งอย่างนี้เต็มเลยนะนี่
โอ้เต็มเลยมั้
ขันรถก็แห้งเห็นบ่ได้เด้
อ๋ออันนี้นี่ปึ๊กปักเลยเนาะ
คือกับจังหวะดีดเมื่อกี้เนาะปึ๊ก
อ๋อ นี่ครับ
ปึ๊กนี่ถ้ารถไม่เร็วทำไม่ได้ ดันดินดันยังเหนียว สุดๆ
นะ
จังหวะค้ำดึง
จวด
แล้วก็ดันออก
จวดเลย
ขันรถไม่แห้งกันดันออกเนี่ยมันโหลดอื้อเลย
อ๋อ
เตรียมระบบมาก
บูทสลักมันยังรวมอยู่หน่อยนึง
ไปคิดว่าปากกาฟิวตอนใดมาแรกๆเด้
เนี่ยจะชี้ได้ป่ะ
เร่งซิปนี่จังสีเลย
เออ
กาฟิวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันก่อน นะเดี๋ยวค่อยมาถามว่าเสี่ยเบียร์ซื้อมาเท่าไหร่ หัวเก๋ง เอ้า ทุกคนคิดว่าเสี่ยเบียร์ซื้อมาเท่าไหร่เอา
ดูเสี่ยท็อปนะ
เอาพื้นที่เต็ม
เอื้อ เอื้อ
มาเต็ม10 นาทีเอาไหม
ต่อ มากับ น้องสาวเขานะครับคนสวย <laughs> แม่นวะที่ไหนให้ควายล่ำผิดวะ
น้องสาวอะไร
<laughs> ถือใจ
เอาเดี๋ยวลองให้ทายดูว่าเสี่ยเบียร์ซื้อมาเท่าไหร่คันนี้นะ ลองทายกันในใจก่อนนะครับดูความเดิมของเขาก่อน แต่เสี่ยเบียร์น่าจะเฉลยมาหลายคลิปหลายคนแล้ว
ดูครับ บ่ท่านได้บอกไผเลย
รุ่นเดียวกันกับของโกหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นหัวพิเศษก็คือ ซุปเปอร์หัวเหลี่ยม หัว Mark T 200นะครับ เบาะเบิกก็เดิมๆข้างในก็คือผมชอบไอ้ตัวคอนโซลเนี่ยฟิตดีมากเลย เห็นไหม
เนี่ยเสี่ยท็อปบอกชอบครับพี่น้องครับ
ชอบชอบชอบ
กะ เฮาบ่ต้องบรรยายหยังมากมายครับเบิ่งให้เพิ่นวิจารณ์ให้เฮาเบิ่งกับพ่อครับ
แอร์นี่ยังเย็น รถเจ้าจะพันชั่วโมงละนี่
8,000 กว่า
8,000 กว่า รถยังใหม่ๆอยู่ซ้ำบักนิโม่ละ8,000 กว่า นิโม่ก็8,000 กว่า รถระบบแอร์ ยอดมากแอร์อย่างเย็นแอร์เดิมๆข้างในเดิมๆเลย มีซันรูฟด้วยข้างบน นะครับเอาเปิดให้ดูนี่หน่อย
ดูฝั่งไหนก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
ดู ฝั่งหม้อน้ำก่อน
เอาปิดประตูกันก่อนเดี๋ยวแอร์ไปเย็นเนาะแอร์ไปเย็น
ประตูไหมทำไม ประตูไหม
มาดูเสี่ยท็อป ว่าแอร์ก็ตัดดีแต่ว่า ไม่ได้เสียงเครื่องเขา
ยีไรตะบังอัจฉริยเนี่ย บ่ล้างจักเทีย บ่งบอกไปว่าเจ้าของรถบ่อาบน้ำนี่เลย
อัดอย่างเดียว
ฮะ
อัดอย่างเดียวเพิ่มไม่ได้น่ะ
เอ เอาแข็งใสมาก
ฮะ
แล้วภาษา
เจ้าดิ
เอาไปดูฝั่งนู้น
ไป
ฝั่งนี้
เดี๋ยวพาเสี่ยท็อปมาดูฝั่งนี้ครับ
ดูกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดให้ชมกันไปเลยครับวันนี้
ความร้อนมันคือระบายออกมาทางนี้ดีแต่ว่า
ดีปะ
ขัดเปิดฝาตัวนี้สิว่าออกดีกว่าเก่าเด้อ
เนี่ย บ่ต้องเปิดกับรถเฮามัน
ต้องเปิด
ข้อมอนมันปกติอ่ะเปิดได้ยังมัน
สายมันจะกรอบเหรอ
ฮะ
สายมันจะกรอบ
กะกรอบกับอัดไหม <laughs> เปิดฝากระโปรงให้งานมันเชยเขาว่า
เจ้าว่าสายไฟไหมสิ
บ่มาอันนี้คือสายไฟเดิมของโรงงานเลยเด้อนี่
เด้
แมน
โอ
บ่ได้ว่าคือเดิมๆเลยแต่เบิ่งโฟมเบิ่งหยังวะยังเบิดเด้เห็นบ่
้ พอปกติกับมันสายไฟมาจากโรงงานมันต้องเป็นสีฟ้า มันต้องมีการไว้สายไฟมาแล้ว
ใช่
ปกติพ่นสีมามันต้องเป็นฝ้า
บอตัวนี้อริยะเก็บให้จากช่วงมอเตอร์มานี่
อ๋ออริยะเขาเฮ็ดให้
แมนเฮามาเก็บเองเด้
เขาให้สร้างเขาไม่เฮ็ดให้อ่ะ
บอผมมารถเข้าศูนย์เลย
โอ้รถไปเฮ็ดได้ศูนย์เลย
ซื้อมาน่ะแมน60,000น่ะ
หาไว้สายไฟอ่ะ
บอทั้งเช็คน้ำ
อ๋อของเหลว
มันของเหลวเบิดเลย
เช็คของเหลวเบิดไป60,000
แมนซีลหัวใจมอเตอร์สวิงอะเปลี่ยนไอเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนอย่างหลายอย่างอยู่ กระบูดสลักเนี่ย
มาดูช่องล่าง ดูช่องล่าง แคเรียสองตัว
สีพระท่านหลุดได้ทางในอย่างล่าง ข้างนอกก็มีนิ่มแน่นิดหน่อย
กันเลอร์อะไรกันเต็มเปี้ย รถเสียเบียร์หาซื้อมามีแต่คันดีๆเขาไม่ได้ขายนะผมอยากจะให้ดูความ
ขาย
ฮะ
ขายกัน
ขายที่กัน
เออ
เดี๋ยวจังค่อยว่า
เออ ราคาเดี๋ยวให้มันไปนอนคิดก่อน
ใส่จนลืมเลย
แน่นอน
รถแห้งกัน มาดูข้างบน
ดูเจ็ดท็อป
ไปอีกเสียเบียร์เลย
ฮะ
ของดีปะนี่เจ้าก็มาเก็บไปใส่
ยังวะ ไปไหน
คนดูแม่ มันทำรถไหม้ไปนี่
ฮะ แน่นอน
มันก็ไปหามาได้วะ
ฮะ
เจ้าคือไปหามาได้มีลายแยกความนี่นี่
มี ของเดิมเลย
ก็มีตัวเนี้ยเป็นลายแยกมาจากของตัวของเขาเลยนะ คือไปหามาได้วะ มันจะผสมข่อยไปซื้อพวกนี้โมมัน
ก็จะบุญตัว
สภาพมันนะ
ก็เบิ้ง เบิ้งเทิงว่ะ
เนี่ยควันชั่วโมงอีกแล้ว มาแล้ว หัวบางยางดีครับสีสวยตัวนี้
ดูโคนบูมครับดูบูมครับสดมากครับ สดปะ
งาม ถูกใจข่อยแห้ง มาข่อยอยู่ในใจข่อยย้อนขั้นนี้แหละปกติข่อยเป็นคนที่แอนตี้มากเลย
เปิดอยู่วะ
เปิดได้ไหม
เอา
มันก็ทำกินเขาบ่กินน้ำด้วยกันบ่เปิดนะ
ดูเครื่องครับ
เสีย
เดิมทุกจุดอ่ะมันมีแกน่ะ เสี่ยท็อปชอบมาก
เออ โอ้โหยังเดิมไปหมดยังไม่เคยแกะเลย
เปลี่ยนท่อใหม่แล้ว
เออ ฮะ
หับไม่ดีหรอหับก่อน เอาไปเลย
น้ำเติมตัวนี้ไหม
ไม่ ปล่อย ไปเลย
คือว่าน่ะโชคมันเนาะ มันบ่มีขาขับมันใส่ได้โชคกันเนาะ
แมนมันมีขาอยู่แต่มันไปทำยัน
เพราะว่ามันทำนกแต่มันเปิดปีกความบินตัวหนึ่ง
ไม่เปิดปีกเขาว่ารุ่นเนี่ยบินได้เขาว่า
มันเปิดปีกมันสิบ่บินเลยมันสิบ่บินหรอ
เออนี่ครับบูม
เอ้าสุดยอดครับขายเท่าไหร่ พอเสียเบียน
ของเดิมเลย แผ่นชงจิ้มก็มาจั่งซี้แต่นอกเลย
มันสไตล์รถนอกเลย
แม่น มาน้ำมันเลย
เจ้าของเขาใส่จักปีนี่
เจ้าของอยู่นำเจ้าของเขา 4 ปี เฮ็ดงานปีเดียว แล้วก็จอด
เอ้ย รถเก่าเก็บด้วยนี่
เออ จอดแบบในอู่อะ ในโกดังอะ ไปกือออกมาน่ะ ตอนย่างออกมานี่ย่างมาเกือบบ่ได้ปะ
ยัง
โซ่มันแข็งไหม
อ๋อ มันนั่นจอดโดน
เออ มันจอดโดน โซ่มันแข็ง ย่างนี่ขยักขยักออกมาน่ะ
มาจากภาคกลาง น้ำก้อย
แม่น ก็เอามาแต่อันนั้นแหม แถวๆ มีนบุรีแหม ไอ้หยังวะ ลืมชื่อมันล่ะ เดี๋ยวเอามา เขามีบ่อกุ้ง
กับรถบักนีโมก็มาจากคือกัน บักอันหมู่บักโตตึงโซ่ดึงออกมาบ่ออกพุ่น
บักอันแกน เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ เปลี่ยนใหม่ไปเลย
เปลี่ยนกันแม่นบ่
เปลี่ยนใหม่ทั้งสองเลย ไอ้กระบอกมันน่ะ
ไอ้โตอันเร่งโซ่
เออ เร่งแท็ก สปริงอะ
ของข่อยหมดทั้งล้อนำ แม่น เปลี่ยนหมด ถ้ามาจากแถวนู้นนี่ โอ้ ช่วงล่างบอกได้เลย ต้องรื้อหมดอะ
ต้องเก็บใหม่หมดครับ
แต่ว่าบุ้งกี๋เขาบ่ค่อยได้ใส่ละมั้ง เพราะว่า
บ่ เขาใส่อันนี้เลยของข่อย
แม่นบ่
แม่น
เขาบ่ได้ใส่บุ้งกี๋กวาดเลียน
บ่ บ่ บักบุ้งกี๋นี่เลย ก็เฮ็ดแต่ของเจ้าของแม่น 25 ไร่ไหม ปีหนึ่งสิได้สโลปฝั่งเทื่อเดียวน่ะ ปีละเทื่อน่ะ
คันบ่มีสีดำๆ มาแปะเปื้อน ข่อยว่ารถคันนี้เป็นรถญี่ปุ่นเลยเด้นี่ รถเชียงกงเลยเด้นี่
เฮาเอาโซล่าล้างออกไหม
มาไปเนาะ
แม่น บ่ได้ล้างเด้
มันคือจั่งรถคูโบต้าไปลงดินถ้ำไหม
แม่น
ล้อเป็นสีดำเลย
เออ พวกยันมาเนาะ
เออ
ไปไถนาข้างเขาเนาะ
ที่แรกล้อสมๆ พอไปลงดินถ้ำล่ะ
เหลืองหุย
เออ เดียวกันล่ะ อ่ะ อยากได้ก็โทรมาถามป๋าเราตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องล่ำลาพี่น้องมาก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะพี่น้องนะ ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะ ช่องใหม่นะ เอ้ย ช่องเก่าครับ แต่ชื่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวผมต้องล่ำลาไปแล้วนะครับนะ สวัสดีครับ